ถ้าเพื่อนๆเห็นคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก หรืออยู่ในช่วงเวลายากลำบากก็คงอยากช่วยพวกเขากันอยู่ไม่น้อย ถ้าหากมีเงินนะ ซึ่งสิ่งที่พูดมานี้ก็เป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งครับ ของคนสายบุญทั้งหลายที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่งที่ก็ไม่ได้ลำบากอะไร แถมดีไม่ดียังกินดีอยู่สบายกว่าเราด้วยซ้ำเข้ามาผลประโยชน์ที่จะคอยมาแกล้งทำตัวน่าสงสาร หรือถึงขั้นแกล้งพิการให้เรารู้สึกเห็นใจ ตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่มากมายครับ ตัวอย่างข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อน ในปีนี้ปี 2566 หรือ 2023 ก็ได้มีการไปจับชาวจีน นางสาวขังที่สภาพต้องบอกได้เลยว่าเข้าสู่ตำราคนน่าสงสารมากๆ คือใบหน้าผิดรูปเสียโฉม คล้ายโดนน้ำกรดหรือไฟไหม้ทั้งยังสวมเครื่องแบบนักศึกษาอีกด้วยครับ พอสอบถามเจ้าตัวก็บอกว่าเป็นคงลำบากจริงๆนะค่ำไหนก็นองนั่ง แต่พอได้ค้นตัวก็พบเงินในกระเป๋าเป็นหมื่นๆบาทเลยครับ และก็ยังพบกุญแจห้องพักและโทรศัพท์มือถืออีกด้วย พอสืบสวนไปสืบสวนมาก็ไม่ได้มีเพียงคนนี้คนเดียวครับ แต่ยังมีอีก 2-3 คนที่มีลักษณะคล้ายกัน ทุกคนต่างมีความพิการที่มีความจงใจทำให้เกิดขึ้น ทั้งนิ้วกุดใบหน้าที่ผิดรูป จากการโดนราดน้ำกรดและที่สำคัญสิ่งที่อาจทำให้ท่านผู้ชมที่กำลังฟังอยู่ อิจฉาจนอยากแพ็คกระเป๋าและไปทำอาชีพนี้กันเลย ก็คือรายได้ที่มันดีมากๆนั่นเองแหละครับ คือรายได้ประมาณหมื่นกว่าบาทต่อวันเลยสิครับ น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าใครกันแน่ที่เป็นคนลำบากจริง ๆ เอาละครับ และในวันนี้เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง คือเรื่องของคนเหล่านี้นั่นแหละครับ คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นขอทาน แต่จริง ๆ แล้วอาจจะรวยถึงขั้นเรียกได้ว่าเป็นเจ้าสัวเลยก็ได้ ขอเกริ่นก่อน สิ่งแรกใครอยากฟังเรื่องไหน หรืออยากข้ามส่วนไหน ผมมีไทม์ไลน์ระบุหัวข้อเรื่องไว้ให้ แต่ก็จะมีเฉพาะคนที่ดูใน YouTube เท่านั้นนะครับ สิ่งที่ 2 วันนี้ผมมีเรื่องเล่า 2 เรื่องของคน 2 คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นขอทานที่รวยโคตรๆเอาละครับ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ผมผู้เล่าก็พร้อมเช่นกัน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มเรื่องที่ไกลจากประเทศเมืองพุทธของเราสักนิดครับ นั่นก็คือประเทศอินเดียที่ได้ส่งออกอารยธรรมสตรีทฟู้ดที่ใครๆหลายคนอาจรู้จักกันดี ที่บางทีพอดูไปแล้วบางเมนูก็น่ากิน แต่บางเมนูก็ชวนตุบๆที่ท้องได้เหมือนกันนะครับ ลุงคนนี้ครับลุง Bharat Jain ขึ้นชื่อว่าเป็นขอทานที่รวยที่สุดในโลก โดยที่ลุงแกถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับตอนที่เริ่มขอทาน ก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่มีเงินจริงๆนั่นแหละครับลุงแกเกิดในครอบครัวที่เรียกได้ว่ายากจนเอาซะมากๆ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าลุงแกอยู่ในวรรณะจัณฑาลหรือเปล่า โดยสถานการณ์ยังซ้ำเติมไปอีกครับเพราะว่าครอบครัวของลุงแกเนี่ยอาศัยอยู่ในเมืองที่ค่าครองชีพมันแพงโคตรๆในอินเดียเลยครับก็คืออยู่ที่เมืองมุมไบซึ่งเป็นเมืองที่เรียกได้ว่ามีความเจริญสุดๆ ซึ่งก็จะเป็นที่รู้ๆกันดีครับว่าที่นั่นก็จะเป็นที่ตั้งของฮอลลีวูดแห่งโลกตะวันออกอย่างบอลิวูดนั่นเอง ลุงแกเริ่มขอทานตามถนนแทบทั้งวันเลย 10-12 ชั่วโมงเพื่อที่จะให้มีเงินพอใช้ครับ จนขอไปขอมาก็มีคนใจบุญแถวนั้นสงสารให้เงินลุงแก จนรายได้ต่อเดือนของลุงแกเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 60,000 ถึง 75,000 รูปีอินเดีย ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 25,000 บาทถึง 30,000 เลยทีเดียวครับมากกว่าคนจบปริญญาตรีในประเทศไทยนะเนี่ยซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ location จะได้ตามไปปูเสื่อทำอาชีพข้างๆลุงแกก็มุ่งหน้าไปที่นี่เลยครับพื้นที่ขอทานตามปกติของลุงแกก็จะอยู่รอบๆสถานีรถไฟชตราปตีชิวาจีเทอร์มินัสและอีกที่ที่ทำรายได้ลุงแกก็จะเป็นสนามกีฬาอาซัดไมแดนซึ่งสาเหตุที่อาชีพนี้ทำรายได้ให้ลุงแกได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าสถานที่ทั้งสองเป็นสถานที่ที่สำคัญแบบมากๆๆในมุมไบนั่นเองครับเพราะแต่ก่อนที่สถานีชตราปตีชิวาจีมีชื่อว่า Victoria Terminus ซึ่งถูกขึ้นเป็น UNESCO World Heritage Site หรือแหล่งมรดกโลกขององค์การยูเนสโกครับทำให้แถวนั้นมีคนตลอดทั้งวันทั้งคืนทำให้การเดบิวต์การเป็นอาชีพขอทานของลุงแกเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างสวยงามครับจึงทำให้รายได้ของลุงแกเนี่ยก็ดีตามขึ้นไปด้วยนั่นเองขนาดที่ว่ากลุ่มชนชั้นกลางที่ทำงานหนักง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 กทั้งวันเนี่ยทำกันวันละ 8-10 ชั่วโมงก็ยังทำรายได้ไม่เท่าเฮียแกเลยครับซึ่งถ้าหากไปถามเฮียแกว่าเคยคิดจะทำอาชีพอื่นไหมก็จะได้คำตอบว่าลุงขอทานมาทั้งชีวิตอยากจะเรียนก็ไม่มีเงินเรียนจะให้ลุงไปทำอะไรล่ะพ่อหนุ่มซึ่งสิ่งที่ทำให้ลุงแกรวยได้ก็ไม่ใช่เพียงแค่การที่ลุงนั่งขอทานไปวันๆนะครับแต่ลุงมีหัวคิดด้านการลงทุนซะด้วยซึ่งการลงทุนของลุงเอ้ยไม่ได้ละจะเรียกลุงไม่ได้ต้องเรียกว่าเสี่ยดีกว่าครับโดยที่การลงทุนของเสี่ยแกเนี่ยจะอยู่ในทรัพย์สินที่จับต้องได้จะมีตัวอย่างก็เช่นอพาร์ตเมนต์2ห้องนอนในมุมไบมูลค่า12ล้านรูปีหรือเป็นเงินไทยก็5ล้านบาทสิวๆครับยังไม่หมดครับซึ่งเสี่ยแกก็มีร้านให้เช่าอีก2แห่งโดยที่เสี่ยจะรอรับเงินเดือนโดยเดือนหนึ่งก็จะได้ประมาณ 30,000 รูปีหรือประมาณ 13,000 บาทโอ้พระสงฆ์นี่มันอาชีพอะไรกันครับเนี่ยแค่นั่งทำตัวน่าสงสารครับก็ได้มาแล้วซึ่งเงินเป็นตั้งๆซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับถึงแม้เสี่ยแกจะเรียนไม่จบแต่เสี่ยก็ส่งลูกชาย2คนของเสี่ยให้ได้เรียนจนจบมาได้ด้วย skill การขอทานและโรงเรียนที่ได้ส่งไปก็ไม่ได้เป็นโรงเรียนต๊อกต๋อยไม่มีชื่อเสียงนะครับแต่เป็นโรงเรียนคอนแวนต์สาขาอินเดียเลยนะครับปัจจุบันทั้งเสี่ยและคนในครอบครัวก็ได้เปิดร้านขายเครื่องเขียนและแน่นอนว่าไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความยากจนอีกต่อไปเสี่ยบาลัดและครอบครัวอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แบบ1ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องครัวในเมืองพาเลลซึ่งเปรียบเสมือนอำเภอหนึ่งที่อยู่ในมุมไบนั่นแหละครับก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าอพาร์ตเมนต์นี้จะราคาสูงขนาดไหนถึงแม้ว่าเสี่ยแกจะรวยได้ขนาดนี้แล้วแต่เสี่ยก็ยังคงนั่งขอทานต่อไปถึงแม้ลูกหลานจะมาขอให้หยุดเสี่ยก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าจะยังคงยึดอาชีพนี้ต่อไปโดยที่ถ้าให้สรุปรวมความมั่งคั่งของเสี่ยรวมทั้งหมดที่มีแล้วเสี่ยแกก็จะมีทรัพย์สินรวมกันทั้งหมดประมาณ75ล้านรูปีหรือคิดเป็นเงินไทยก็สิวๆครับประมาณ30ล้านบาทเล่ากันมาขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมก็คงต้องมีความคิดเสี้ยวหนึ่งแหละครับขึ้นมาในหัวมั่งแหละว่าถ้ามันได้เงินมากขนาดนั้นคงอยาก F up งานทุกอย่างที่ต้องทำแล้วก็ไปเรียน skill กับเสี่ยแกดีกว่างานสบายเงินก็เยอะแต่รู้ไหมครับว่าไม่ว่าจะที่ไทยหรือที่อินเดียปัจจุบันมันก็มีกฎหมายที่ว่าถึงคนขอทานเอาไว้แล้วนะครับถ้าไปนั่งขอทานดีไม่ดีอาจโดนคุณตำรวจมาจับเข้าสั่งเตไปแบบ งงๆแต่ถ้าใครอยากลองก็ได้นะครับผมไม่คิดจะห้ามอะไรถ้าทำแล้วรายได้ดีคอมเมนต์มาบอกบุญกันได้นะครับและสำหรับขอทานคนที่2คนนี้ก็ไม่ได้แพ้คนแรกเลยครับเธอคนนี้เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ Eisha เธอมีประสบการณ์ขอทานอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียมานานกว่า50ปีซึ่งนานกว่าคนแรก มากๆเลยนะครับถ้าหากถามว่านานขนาดไหนผมบอกได้เพียงว่าณปัจจุบันที่ผมเล่าเสียบาลัดเนี่ยก็มีอายุเพียง54ปีเท่านั้นก็ลองบวกลบคูณหารจิ้มเครื่องคิดเลขได้นะครับซึ่งการที่มีประสบการณ์มากขนาดนี้แน่นอนครับอายุของเธอก็ไม่ใช่น้อยๆอายุของเธอก็อยู่ที่ประมาณ100บวกๆเลยทีเดียวโดยที่ความรวยของเธอคนนี้ก็พูดได้เลยว่ารวยโคตรๆครับโดยเธอจะมีสะสมเป็นอสังหาริมทรัพย์มูลค่าประมาณ3ล้านซาอุดีไรยอลหรือเงินไทยก็28ล้านบาทเลยครับและสะสมอยู่ในรูปของที่เก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นพวกเพชรทองหรือของต่างๆอีกประมาณ1ล้านซาอุดีไรยอลหรือคิดเป็นเงินไทยก็อีก9ล้านบาทนั่นแหละครับโดยตอนแรกก็ไม่ได้มีใครรู้หรอกครับว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่รวยมากๆจนกระทั่งเธอได้ไปเฝ้าพระเจ้าครับเพื่อนของเธออัลไซดีได้พยายามเอาพินัยกรรมที่ Eisha ฝากเอาไว้ครับเพื่อที่จะจัดการทรัพย์สินทั้งหมดของเธอโดยมีเนื้อความประมาณว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่เป็นของเธอจะถูกส่งมอบให้แก่ผู้คนที่ลำบากและจำเป็นที่ต้องใช้มันซึ่งนั่นก็หมายถึงเหล่าผู้คนยากจนนั่นแหละครับหลายคนอาจสงสัยครับอัลไซดีเป็นใครทำไมถึงมีพินัยกรรมของ Eisha ได้ชื่อเต็มของคนคนนี้ครับอาเมดอัลไซดีโดยที่ตั้งแต่ยังเด็กครับเขาเป็นคนที่คอยดูแล Eisha เนื่องจากเธอไม่มีญาติมีแต่แม่และน้องสาวของเธอซึ่งทั้งสองก็เป็นขอทานเหมือนกันครับซึ่งหลังจากที่แม่และน้องสาวของ Eisha ได้ไปเฝ้าพระเจ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เหลือเธอเพียงคนเดียวซึ่งซ้ำร้ายครับเธอเป็นคนที่ทั้งชราและก็ตาบอดรวมกับการที่ไม่มีญาติหรือพี่น้องแล้วก็เข้าตำรารายการไมค์ทองคำหรือไม่ก็ไมค์ปลดหนี้ของไทยเลยเอ๊ะตอนนี้มีคนรู้จักกันหรือเปล่าวะมีอยู่ครั้งหนึ่งครับอัลไซดีพยายามที่จะพูดให้ Eisha หยุดการทำอาชีพขอทานเนื่องจากคิดว่าเธอเนี่ยก็น่าจะมีเงินพอใช้ไปตลอดทั้งชีวิตแล้วครับแต่เธอก็ปฏิเสธไปครับและตอบกลับไปว่าถ้ามันฉุกเฉินขึ้นมาจะเอาเงินที่ไหนใช้และหลังจากพูดจบ Eisha ก็ได้มอบเหรียญทองทั้งหมดที่เธอมีให้กับอัลไซดีและบอกให้เขาเก็บมันไว้จนกว่าเธอจะตัดสินใจได้ว่าจะขายมันตอนไหนและตอนนั้นครับมันคือยุคปี 2000 ครับตอนที่เหรียญทองแต่ละเหรียญมีมูลค่าประมาณ67 US ดอลลาร์หรือเงินไทยก็ประมาณ 2,500 บาทและถ้าในตอน 2014 ที่เขาออกมาให้ข้อมูลเหรียญแต่ละเหรียญก็จะมีมูลค่ากว่า 267 US ดอลลาร์หรือก็ประมาณ 10,000 บาทต่อเหรียญเลยนะครับเหมือนทองของไทยเลยครับตอนนั้นแม่ผมเคยเล่าว่าตอนช่วงผมยังเด็กราคาทองก็จะประมาณ 3-4,000 แต่มาดูตอนนี้สิครับทะลุไป 30,000 เรียบร้อยแล้วถ้าผมรู้และซื้อเก็บไว้ตอนนั้นคงเป็นเศรษฐีไปแล้วแต่เด็ก 2-3 ขวบจะไปรู้อะไรล่ะครับ อันนอกเรื่องไปไกลละซึ่งถ้าหากถามว่าเธอรวยขนาดนี้เธอใช้เงินของเธอยังไงพูดได้เลยว่าเธอเป็นคนที่ใจดีมากๆครับเพราะเงินที่เธอใช้จะเป็นการนำมันไปช่วยคนอื่นๆที่ลำบากแบบเธอ Eisha ได้ซื้ออาคารทั้งหมด4หลังเพื่อไม่ได้เอาไว้ทำอะไรนะครับแต่เอาไว้ให้เหล่าครอบครัวที่เป็นขอทานเช่นกันอาศัยอยู่แบบฟรีๆซึ่งปัจจุบันทรัพย์สินของเธอก็น่าจะได้เดินทางไปตามความปรารถนาของ Eisha ที่ต้องการให้มันไปช่วยคนที่ลำบากจริงๆนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามีดราม่าอะไรหรือเปล่านะเพราะทรัพย์สินเนี่ยมันมากจริงๆถ้าใครพอรู้หรือติดตามข่าวผู้บ่าวหรือเจ้าชายหล่อๆของซาอุเอ้ยข่าวของ Eisha ก็เอามาเล่าในคอมเมนต์กันได้นะครับซึ่งเรื่องขอทานทั้งหมดทุกคนที่ผมได้เล่าไปทำให้เห็นได้ว่าเราไม่สามารถตัดสินคนได้จากรูปลักษณ์ภายนอกได้เลยไม่แน่ว่าขอทานที่เพื่อนๆเห็นแถวบ้านของเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่อยู่ดีกินดีมากกว่าใครหลายๆคนในประเทศนี้อีกก็ได้นะครับซึ่งหลายๆคนในประเทศนี้ก็หมายถึงผมนี่แหละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> ซึ่งการที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าจะเรียกคนพวกนี้ว่าเป็นขอทานหรือสแกมเมอร์กันแน่นะครับและผมก็คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะได้ลงในช่องช่วงใกล้ๆปีใหม่พอดีขอให้เรื่องร้ายๆผ่านพ้นไปกับปีเก่าและขอให้ปีหน้าใจดีกับเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่หลงมาฟังจนถึงตอนนี้คิดเห็นยังไงดีไม่ดีหรืออยากให้ทำเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นค่าน้ำผึ้งมะนาวกลั้วคอผมกันด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าและก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนไปด้วยเลยครับโชคดีมีชัยครับผม